ก่อนอื่นนะครับก็ขอสวัสดีสมาชิกทางช่องทาง YouTube ของอาเพียวบอลสดกันทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็วันอังคารนะครับที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็ใกล้จะสิ้นเดือนนะครับโดยช่วงนี้นะครับลีกใหญ่ๆก็ปิดฤดูกาลกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยสำหรับในหน้าช่องทาง YouTube ของเราในวันนี้นะครับที่หยิบมาฝากกันนะครับก็หยิบมาฝากกันสามคู่นะครับโดยจะเป็นสวีเดนออสเวนคานสามคู่นะครับสวีเดนซูเปอร์เลเทนหนึ่งคู่นะครับแล้วก็เป็นลีกของนอร์เวย์อีกหนึ่งคู่นะครับก็รวมแล้วสามคู่นะครับที่หยิบมาวิเคราะห์ให้กับสมาชิกทุกท่านในวันนี้นะครับแล้วในสามคู่นี้นะครับก็มีคู่ที่ค่อนข้างมั่นใจอยู่หนึ่งคู่นะครับส่วนจะเป็นคู่ไหนนะครับก็เดี๋ยวเข้ามารับกันได้ในกลุ่มของเรานะครับก็ขอเช็คราคาให้ราคาชัวร์ๆนิ่งๆอีกทีนะครับแล้วจะเข้าไปลงบิลไว้ให้ในกลุ่ม วี ไอ พี ของเรานะครับโดยทางด้านกลุ่มของเราตอนนี้นะครับก็ยังเปิดให้สมาชิกทุกท่านเข้าฟรีไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายหรือเก็บรายเดือนใดๆทั้งสิ้นนะครับและสมาชิกใหม่ตอนนี้นะครับเราก็มีกิจกรรมนะครับแจกเสื้อฟุตบอลให้กับสมาชิกใหม่ทุกท่านกันด้วยนะครับแล้วเสื้อฟุตบอลนะครับสามารถเลือกทีมที่ชอบกับไซส์ของตัวเองกันได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรานะครับจะจัดส่งไปถึงหน้าบ้านของท่านเลยนะครับใครที่ยังไม่มีกลุ่มนำเล่นตอนนี้นะครับเราก็ต้องบอกว่าไม่ควรพลาดกลุ่มของเรานะครับโดยถ้าเข้ามาแล้วนะครับตามทุกวันบวกกับมีวินัยในการลงทุนที่ถูกต้องนะครับผมก็รับประกันได้เลยสรุปผลสิ้นเดือนยังไงก็บวกมากกว่าลบกันแน่นอนนะครับใครที่สนใจนะครับเทคนิคการลงทุนเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับหรือยังกดเองตอนนี้แล้วยังเสียอยู่นะครับก็ขอแนะนำเลยว่าไม่ควรพลาดกลุ่มของเรานะครับก็สำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์ที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้นะครับหรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ผมได้ขึ้นไว้ให้นะครับแล้วเดี๋ยวช่วงเย็นนะครับผมเข้าไปลงบิลไว้ให้นะครับก็เตรียมตัวรอตามกันไว้ได้เลยนะครับสำหรับทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ป วี ไอ พี ในวันนี้นะครับโดยสำหรับคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเรามาดูกันที่สวีเดนออสเวนคานนะครับโดยจะเป็นคู่ระหว่างมัลโม่นะครับที่จะเปิดบ้านพบกับทางด้านเอลบอกนะครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับโดยทางด้านเจ้าบ้านนะครับมัลโม่นะครับผลงานช่วงหลังนะครับก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับห้านัดล่าสุดเก็บชัยสามนัดนะครับเสมอหนึ่งนัดแพ้ไปเพียงนัดเดียวนะครับนัดล่าสุดก็เป็นการเปิดบ้านนะครับถล่มเขามาไป ห้าศูนย์ นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนเอลบอกนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะฮามสตัดไป สองศูนย์ นะครับห้านัดล่าสุดเก็บชัยไปสามแล้วแพ้ไปสองนะครับก็ถือว่าคู่นี้นะครับช่วงหลังมีผลงานที่ทำได้ค่อนข้างดีด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่สำหรับผลงานของทั้งคู่ที่พบกันนะครับโดยคู่นี้นะครับห้านัดล่าสุดที่พบกันนะครับต้องบอกว่าเป็นทางด้านเอลบอกทำได้ดีกว่านะครับเก็บชัยจากมัลโม่ไปได้สามนัดนะครับมัลโม่เอาชนะไปได้หนึ่งนัดแล้วก็เสมอกันไปอีกหนึ่งนัดนะครับโดยนัดล่าสุดพบกันนะครับเอลบอกนะครับเปิดบ้านเอาชนะมัลโม่ไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้ head to head พบกันเป็นทางด้านทีมเยือนเอลบอกดูดีกว่าทางด้านเจ้าบ้านมัลโม่นะครับ โดยสำหรับจุดที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผลงานในบ้านของมัลโม่ในฤดูกาลนี้ที่ลงเตะไปนะครับห้านัดนะครับพวกเขาเก็บชัยรวดไปได้ทั้งห้านัดนะครับ win rate ในการลงเล่นในบ้านนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับแล้วยิงไปได้ถึงสิบสี่ประตูนะครับไม่เสียประตูเลยแม้แต่ลูกเดียวนะครับเกมในบ้านห้านัดล่าสุดที่ลงเตะไปนะครับส่วนทางฝั่งเอลบอกนะครับเกมเยือนห้านัดล่าสุดนะครับเก็บชัยไปได้เพียงนัดเดียวนะครับแพ้ไปสี่นัดนะครับยิงได้สี่เสียไปถึงสิบเอ็ดนะครับ win rate ในการลงเล่นเป็นทีมเยือนอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับก็ถือว่าเกมเยือนฤดูกาลนี้นะครับพวกเขาทำได้ไม่ดีนะครับโดยทางด้านในราคาในวันนี้ที่โต๊ะเปิดออกมานะครับก็ให้เป็นเจ้าบ้านมัลโม่นะครับเปิดมาต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งลบสิบนะครับราคาไหลตอนนี้จะมีราคา หนึ่งจุดห้า กับหนึ่งลูกนะครับ over กับ under คู่นี้เปิดอยู่ที่สามลูกนะครับในขณะที่ rate หนึ่งคูณสองนะครับจ่ายออกมาก็ให้เป็นเจ้าบ้านมัลโม่นะครับดูดีกว่าเอลบอกอยู่ถึงห้าเท่านะครับถึงแม้นะครับ head to head พบกันนะครับเป็นทางด้านเอลบอกดูดีกว่านะครับแต่ต้องยอมรับนะครับว่าเปิดฤดูกาลมานะครับทางด้านเจ้าบ้านมัลโม่นะครับมีผลงานที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับโดยอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับมัลโม่ลงเตะไปสิบเอ็ดนัดนะครับ ชนะเก้าเสมอหนึ่งแพ้ไปเพียงนัดเดียวนะครับมียี่สิบแปดคะแนนรั้งอันดับที่หนึ่งของตารางนะครับส่วนทางด้านเอลบอกนะครับลงเตะไปสิบเอ็ดนัดชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้ห้านะครับมีสิบหกคะแนนรั้งอันดับที่เจ็ดของตารางอยู่ตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้นะครับเจ้าบ้านมัลโม่นะครับออกสตาร์ทได้ดีกว่าทางด้านเอลบอกนะครับแล้วผลงานของมัลโม่นะครับในการเปิดบ้านเจอกับเอลบอกนะครับต้องบอกว่าดูดีกว่าชัดเจนนะครับสิบนัดล่าสุดเปิดบ้านพบเอลบอกนะครับทางด้านเอลบอกไม่สามารถบุกมาเอาชนะได้เลยนะครับเป็นมัลโม่นะครับเปิดบ้านเก็บชัยไปได้เจ็ดนัดเสมอกันไปสามนัดนะครับสิบนัดล่าสุดนะครับที่เอลบอกมาเยือนมัลโม่นะครับไม่สามารถบุกมาเอาชนะมัลโม่ได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับแล้วทางด้านเจ้าบ้านมัลโม่นะครับห้านัดล่าสุดในการลงเล่นในบ้านของตัวเองนะครับรวมทุกรายการพวกเขาเก็บชัยไปสี่เสมอหนึ่งไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนเอลบอกนะครับเกมเยือนช่วงหลังทำได้ไม่ดีนะครับสี่นัดล่าสุดในการออกไปเยือนนะครับแพ้รวดไปทั้งสี่นัดนะครับสำหรับคู่นี้นะครับถึง head to head พบกันเอลบอกจะทำได้ดีกว่านะครับแต่มัลโม่ได้เล่นในบ้านนะครับต้องบอกว่าเป็นทีมที่แพ้ได้ค่อนข้างยากนะครับแล้วเลยเปิดออกมาลูกควบลูกครึ่งนะครับโดยส่วนตัวคู่นี้ผมมองว่าหนึ่งลูกมีแน่นะครับเราไปลุ้นกินเต็มที่ลูกที่สองกันได้เลยนะครับยังไงวันนี้ผมมองว่ามัลโม่น่าจะเปิดบ้านนะครับถล่มเอาชนะเอลบอกไปได้นะครับ เรามาดูกันที่คู่ที่สองนะครับก็จะเป็นสวีเดนซูเปอร์เลเทนนะครับคู่ระหว่างเดเกอร์ฟอร์สนะครับที่จะเปิดบ้านพบกับทางด้านวอลเบิร์ก เอฟ ซี นะครับคู่นี้ก็ลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับ โดยสำหรับผลงานช่วงหลังของทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านเนเกอร์ฟอร์ดนะครับสองนัดล่าสุดเก็บชัยรวดไปได้ทั้งสองนัดนะครับนัดล่าสุดก็เป็นการบุกไปเอาชนะ ไอ เค บาเก้ไป หนึ่งศูนย์ นะครับสองนัดล่าสุดนะครับก็ชนะรวดนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนวาลเบิร์กนะครับนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านนะครับเอาชนะทางด้านอัลเดวอร์ดไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ห้าเกมหลังสุดของทางด้านวาลเบิร์กนะครับต้องบอกว่าทำผลงานได้ไม่ดีนะครับเก็บชัยไปได้เพียงนัดเดียวนะครับเสมอไปหนึ่งนัดแล้วแพ้ไปถึงสามนัดด้วยกันนะครับส่วนคู่นี้นะครับ head to head ที่พบกันนะครับต้องบอกว่าหนักไปทางเสมอนะครับโดยหกนัดล่าสุดพบกันนะครับเสมอกันไปถึงห้านัดนะครับแล้วก็วาเบิร์กเอาชนะไปได้หนึ่งนัดนะครับแล้วสามนัดล่าสุดที่พบกันนะครับเป็นการออกเสมอกันไปรวดทั้งสามนัดนะครับแล้วสกอร์ หนึ่งหนึ่ง ด้วยกันทั้งสามนัดด้วยนะครับถือว่าคู่นี้ head to head ที่พบกันนะครับส่วนในถือว่าหนักไปทางเสมอค่อนข้างเยอะนะครับแต่ทางด้านเรทราคานะครับที่เปิดออกมาในวันนี้นะครับให้เป็นเจ้าบ้านเดเกอร์ฟอร์ดนะครับต่อทางด้านวาเบิร์กอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า น้ำบวกสิบนะครับราคาไหลตอนนี้จะมีหนึ่งลูกกับ ศูนย์จุดห้า นะครับ over กับ under นะครับคู่นี้เปิดอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับส่วนเรทหนึ่งคูณสองที่โต๊ะจ่ายออกมาในวันนี้นะครับก็ให้เป็นเจ้าบ้านเดเกอร์ฟอร์ดนะครับดูดีกว่าทางด้านวาเบิร์กอยู่ถึงสามเท่าด้วยกันนะครับก็ถือว่าเรทเปิดออกมาค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะผลงานโดยรวมของทั้งคู่นะครับก็ถือว่าทำได้ไม่ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่เปิดออกมาในวันนี้นะครับให้เจ้าบ้านเดเกอร์ฟอร์ดนะครับต่อทางด้านวาเบิร์กอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับโดยสำหรับทางด้านอันดับตารางคะแนนของทั้งคู่ในตอนนี้นะครับทางด้านเนเกอร์ฟอร์ดนะครับลงเตะไปเก้านัดนะครับเป็นการเก็บชัยไปได้สี่เสมอสามแพ้สองนะครับมีสิบห้าคะแนนรั้งอันดับที่สี่ของตารางส่วนทางด้านวาเบิร์กนะครับเก้านัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปถึงหกนะครับมีเพียงเจ็ดคะแนนรั้งรองบ๊วยของตารางอยู่ตอนนี้นะครับก็ถือว่าทางด้านทีมเยือนวาเบิร์กนะครับออกสตาร์ทฤดูกาลนี้นะครับมีผลงานที่ค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับแล้วจุดที่ค่อนควรระวังไว้เลยนะครับผลงานของวาเบิร์กในการลงเล่นเป็นทีมเยือนนะครับโดยเกมเยือนสี่นัดที่ลงเตะไปนะครับไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยเป็นการเสมอหนึ่งแพ้ไปถึงสามนะครับ win rate ในการลงเล่นเป็นทีมเยือนอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทางฝั่งเจ้าบ้านเดเกอร์ฟอร์สนะครับผลงานในการลงเล่นในบ้านนะครับออกสตาร์ทในลีกปีนี้ไปสี่นัดนะครับชนะสามนะครับแพ้ไปเพียงนัดเดียว win rate ในการลงเล่นในบ้านนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเกมในบ้านก็ยังทำได้ค่อนข้างดีนะครับกับการวาลเบิร์กนะครับเกมเยือนปีนี้นะครับผลงานค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยในการลงเตะไปสี่นัดนะครับแล้วเปิดออกมาในวันนี้ให้เจ้าบ้านเดเกอร์ฟอร์สนะครับต่อถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เรามาดูผลงานของเดเกอร์ฟอร์สนะครับในการเปิดบ้านพบกับทางด้านวาลเบิร์กนะครับก็เป็นจุดที่เราควรระวังไว้อีกจุดหนึ่งนะครับโดยสามนัดล่าสุดนะครับที่เปิดบ้านพบกับวาลเบิร์กนะครับเป็นการเสมอกันไปรวดทั้งสามนัดนะครับก็เรียกได้ว่าคู่นี้นะครับผลงานที่ทั้งคู่พบกันนะครับสิบนัดล่าสุดมีประตูกันไม่เกินสองลูกถึงแปดนัดเลยนะครับมีประตูเกินสองลูกไปเพียงสองนัดเท่านั้นนะครับส่วนใหญ่คู่นี้นะครับถ้ามีแพ้มีชนะกันนะครับจะเป็นการเฉือนชนะกันไปเพียงลูกเดียวนะครับหรือไม่ก็ออกไปที่ผลเสมอนะครับโดยส่วนตัวคู่นี้นะครับจากผลงานโดยรวมของทั้งคู่นะครับผมมองว่าผมค่อนข้างเชียร์ไปทางด้านสกอร์ต่ำนะครับเพราะจากสถิติที่พบกันนะครับถือว่าคู่นี้มีประตูกันไม่ค่อยเยอะนะครับโดยส่วนตัวนะครับก็มองว่าวันนี้นะครับถ้ามีแพ้มีชนะกันนะครับไม่น่าจะเกินหนึ่งลูกนะครับไม่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ หนึ่งหนึ่ง นะครับคู่นี้สกอร์ต่ำนะครับผมมองว่าน่าจะปลอดภัยและน่าจะทำเงินให้กับนักลงทุนมากกว่าในวันนี้นะครับ เรามาดูกันที่คู่ที่สามนะครับก็จะเป็นนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับคู่ระหว่างสตาร์ท ไอ เค นะครับที่จะเปิดบ้านพบกับทางด้านซองดานนะครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับโดยสำหรับทางด้านเจ้าบ้านสตาร์ท ไอ เค นะครับผลงานช่วงหลังทำได้ไม่ดีนะครับนัดล่าสุดก็เป็นการบุกไปแพ้ให้กับโมสไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับห้าเกมล่าสุดนะครับพวกเขาเก็บชัยไปได้เพียงนัดเดียวนะครับเสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปถึงสามนัดนะครับส่วนทางฝั่งซองดานนะครับห้านัดล่าสุดไม่แพ้ใครเลยนะครับเก็บชัยไปสองเสมอสามนะครับนัดล่าสุดนะครับเป็นการเปิดบ้านเสมอกับลัวฟอร์ดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ถ้าใครลงทุนกับซองดานนะครับห้าเกมหลังสุดนะครับพวกเขาสามารถทำเงินไปได้ถึงสี่นัดนะครับเสียเงินไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นนะครับก็ถือว่าถ้าดูจากผลงานโดยรวมในช่วงห้านัดล่าสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านผู้มาเยือนซองดานนะครับถือว่ามีผลงานที่ดีกว่าทางด้านเจ้าบ้านในวันนี้นะครับส่วนสำหรับ Head to Head ที่ทั้งคู่พบกันนะครับคู่นี้นัดล่าสุดพบกันเป็นสตาร์ท ไอ เค นะครับเปิดบ้านเอาชนะซองดานไปได้ สองศูนย์ นะครับและผลงานโดยรวมนะครับห้านัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันนะครับเป็นเจ้าบ้านสตาร์ท ไอ เค นะครับดูดีกว่าชัดเจนนะครับเก็บชัยไปได้สามนัดนะครับเสมอกันไปหนึ่งนัดซองดานเอาชนะไปได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นนะครับคู่นี้ Head to Head พบกันนะครับเจ้าบ้านสตาร์ท ไอ เค นะครับถือว่าค่อนข้างดูดีกว่าชัดเจนในวันนี้นะครับแต่สำหรับทางด้านเรทราคาในวันนี้นะครับเปิดออกมาราคาแรกเปิดออกมาอยู่ที่ราคาเสมอนะครับราคาไหลตอนนี้นะครับให้เป็นทางด้านซองดานนะครับบุกมาต่ออยู่ที่ราคาปอลบห้านะครับทีมรองนะครับได้น้ำ หนึ่งจุดแปด เท่านั้นนะครับส่วน over กับ under คู่นี้นะครับเปิดอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับส่วนเรทราคาหนึ่งคูณสองนะครับจ่ายออกมาก็ค่อนข้างใกล้เคียงสูสีกันนะครับถือว่าคู่นี้นะครับเรทเปิดออกมาให้สูสีกันเลยนะครับไม่ได้ห่างกันเลยสำหรับคู่นี้นะครับแต่สำหรับอันดับตารางคะแนนของทั้งคู่ในตอนนี้นะครับเจ้าบ้านสตาร์ท ไอ เค นะครับถือว่าออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ทำได้ไม่ดีนะครับโดยลงเตะไปเก้านัดนะครับชนะหนึ่งเสมอสามแพ้ห้านะครับมีเพียงหกคะแนนนะครับรั้งอันดับที่สิบห้าของตารางนะครับก็รั้งรองบ๊วยของตารางอยู่ตอนนี้นะครับ ส่วนทางฝั่งซองดานนะครับลงเตะไปเก้านัดชนะสี่เสมอสี่แพ้หนึ่งนะครับมีสิบหกคะแนนรั้งอันดับที่สามของตารางนะครับโดยพวกเขานะครับมีคะแนนตามจ่าฝูงนะครับอยู่เพียงสองแต้มเท่านั้นนะครับก็ถือว่าออกสตาร์ทในฤดูกาลนี้เป็นทางด้านซองดานนะครับค่อนข้างดูดีกว่าสตาร์ท ไอ เค นะครับแต่สำหรับจุดที่ค่อนข้างน่าสนใจของคู่นี้นะครับคือผลงานของซองดานนะครับในการบุกมาเยือนสตาร์ท ไอ เค นะครับต้องบอกว่าผลงานในการบุกมาเยือนสตาร์ทนะครับมีสถิติที่ไม่ดีนะครับโดยสิบนัดที่บุกมาเยือนนะครับทางด้านซองดานไม่สามารถบุกมาเก็บชัยจากสตาร์ท ไอ เค ได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับโดยเป็นการนะครับบุกมาแพ้ให้สตาร์ท ไอ เค ไปห้านัดนะครับและก็เป็นการเสมอกันไปอีกห้านัดนะครับถือว่ามีสถิติที่ไม่ดีเลยนะครับสำหรับทางด้านซองดานในการมาเยือนสตาร์ท ไอ เค ในวันนี้นะครับโดยสำหรับทางด้านคู่นี้นะครับจากสถิติโดยรวมนะครับคู่นี้ผมก็ค่อนข้างชอบไปทางด้านบอลรองอย่างสตาร์ท ไอ เค นะครับ Head to Head พบกันนะครับเป็นเจ้าบ้านสตาร์ดูดีกว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่ถือว่าเลยเปิดออกมาก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับให้ทางด้านผู้มาเยือนนะครับบุกมาต่ออยู่ที่ราคาปอนะครับน้ำลบห้าแบบนี้นะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมเชื่อว่ามีโอกาสออกไปที่ผลเสมอค่อนข้างสูงนะครับโดยส่วนตัววันนี้นะครับคู่นี้ผมมองว่าเจ้าบ้านสตาร์ท ไอ เค นะครับน่าจะยันทางด้านซองดานได้นะครับถึงแม้จะมีผลงานในการออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ทำได้ไม่ดีนะครับแต่วันนี้พวกเขาได้เล่นในบ้านนะครับบวกกับสถิติในบ้านนะครับในการพบกับซองดานนะครับก็ถือว่าทำได้ดีกว่ามาตลอดนะครับคู่นี้ผมชี้ให้ลองเจ้าบ้านอย่างสตาร์ท ไอ เค นะครับลองที่ราคาปอนนะครับน่าจะเปิดบ้านยันทางด้านซองดานไหวในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคู่ของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับที่หยิบมาวิเคราะห์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับแล้ววันนี้นะครับมีตัวเต็งนะครับผมค่อนข้างมั่นใจอยู่หนึ่งตัวนะครับก็เดี๋ยวขอเช็คราคาในช่วงเย็นอีกทีนะครับแล้วจะเข้าไปลงบิลไว้ให้ในกลุ่ม วี ไอ พี ของเรานะครับส่วนท่านใดนะครับที่สนใจเข้ากลุ่มนะครับหรืออยากรู้ว่าวันนี้นะครับตัวเต็งกับสเต็ปผมกดไปที่ตัวอะไรนะครับก็สามารถแอดไลน์ที่ปักหมุดไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับแล้วทักมาขอเข้ากลุ่มของเรากันได้เลยนะครับโดยสำหรับกลุ่ม วี ไอ พี ของเราตอนนี้นะครับก็ยังเปิดนะครับให้สมาชิกใหม่นะครับเข้าฟรีนะครับไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายหรือเก็บรายเดือนใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ถ้าท่านใดนะครับยังไม่มีกลุ่มนำเล่นกลุ่มนำบวกนะครับกดเองตอนนี้แล้วยังเสียอยู่นะครับผมก็ขอแนะนำเลยนะครับว่าไม่ควรพลาดกลุ่มของเรานะครับโดยสำหรับกลุ่มของเรานะครับผมรับประกันได้เลยนะครับว่าถ้าเข้ามาแล้วตามทุกวันนะครับบวกกับสมาชิกทุกท่านมีวินัยในการลงทุนที่ถูกต้องนะครับยังไงสรุปผลสิ้นเดือนนะครับผมการันตีได้เลยในยังไงก็บวกมากกว่าลบกันแน่นอนนะครับท่านใดที่อยากบวกไปด้วยกันกับเรานะครับหรืออยากเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับ ก็สามารถแอดไลน์นะครับแล้วทักมาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะครับแล้วสำหรับสมาชิกใหม่ในตอนนี้นะครับเราก็มีกิจกรรมนะครับแจกเสื้อฟุตบอลนะครับให้กับสมาชิกใหม่ทุกท่านกันด้วยนะครับโดยสามารถเลือกทีมที่ชอบกับไซส์ของตัวเองกันได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะส่งไปถึงหน้าบ้านของท่านเลยนะครับก็ถ้าท่านใดที่สนใจนะครับก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม วี ไอ พี ของเรานะครับส่วนวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ